ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูลอดช่องมะพร้าวกะทิปั่นนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ดื่มนมนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปวันนี้เราจะไม่มีนมเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูลอดช่อง มะพร้าวกะทิปั่นนะคะกะทิมะพร้าวปั่นอะไรสักอย่างนะคะก็ในคลิปที่แล้วพี่เน่แชร์เป็นสูตรแบบนมสดปั่นไปแล้วเนาะทีนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ดื่มนมนะคะเพราะฉะนั้นในคลิปวันนี้เราจะไม่มีนมเลยนะคะทีนี้เวลาที่เราจะมาทำเป็นเมนู ลอดช่องกะทิปั่นเนี่ยค่ะที่จะให้อร่อยๆนะคะแน่นอนค่ะเราก็จะต้องมีน้ำกะทินะคะเพราะว่าถ้าเราจะใช้เป็นน้ำกะทิที่มากับลอดช่องเลยเนี่ยค่ะบอกเลยนะคะว่าไม่พอนะคะเพราะว่าลอดช่องวัดเจษคือต้องบอกว่าน้ำกะทิที่เขาให้มาคือค่อนข้างน้อยเนาะมีแค่200 กรัมเท่านี้นะคะแต่ว่าน้ำกะทิเขาเข้มข้นจริงๆค่ะแต่ถ้าเราจะมาทำเมนูปั่นเนี่ยค่ะมันก็จะจืดเกินไปเนาะทีนี้พี่เน่ก็เลยจะมีตัวน้ำกะทินะคะน้ำกะทิวันนี้พี่เน่ใช้เป็นของอร่อยดีนะคะแต่ว่าถ้าใครใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็คือใช้ได้เลยนะคะแล้วพี่เน่ก็เลยจะมีการเพิ่มความหวานนะคะโดยใช้น้ำเชื่อมนะคะอันนี้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะมาเทใส่ขวดเอาไว้เนาะถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปที่แล้วนะคะก็จะรู้ว่าพี่เน่นะคะได้เอาลอดช่องนะคะเนี่ยค่ะลอดช่องเราเทจากถุงนะคะลงมาแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะอันนี้พี่เน่ใส่น้ำเปล่าไป2 ออนซ์แล้วก็ ใส่น้ำกะทิค่ะลงมาด้วยซึ่งน้ำกะทิพี่เน่ก็มาใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปของเมื่อวานนะคะนมสดปั่นเนาะถ้าใครอยากจะดูก็ไปดูได้นะคะก็คือพี่เน่จะเอาน้ำกะทิมาใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะแล้วลอดช่องเราก็จะมาทำไว้แบบนี้ค่ะเพื่อที่ว่าให้ตัวเนื้อลอดช่องเขาได้มีความแบบเหมือนกับแบบเคลือบด้วยน้ำกะทิของเขาอะค่ะนิดนึงนะคะจะได้มีความหวานกลมกล่อมขึ้นอีกนิดนึงนะคะโอเคค่ะตอนนี้เนี่ยก็คือได้เวลาที่เราจะมาทำเมนูลอดช่องมะพร้าวกะทิปั่นนะคะโอเคก็เวลาที่เราจะใช้นะคะสำหรับน้ำกะทิเนี่ยค่ะพี่เนก็แนะนำนะคะว่าให้เราอะเทใส่ขวดเอาไว้เนาะหรือไม่งั้นก็คือแบบเพราะว่าจริงๆแล้วกะทิอย่างเวลาที่เราใช้เป็นกะทิกล่องแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าเราไม่เทใส่ขวดเนี่ยพอเราเปิดแล้วอะเดี๋ยวเขาก็จะมีการแยกชั้นถูกไหมแล้วเราจะมาเขย่าไม่ได้แล้วนะคะเพราะนั้นแนะนำว่าให้เอาน้ำกะทิเนี่ยค่ะใส่ขวดเอาไว้นะคะ อันนี้เนี่ยพี่เนก็จัดการนะคะเทใส่เลย อย่างที่บอกนะคะว่าน้ำกะทินี่คือเอายี่ห้อที่เราชอบกันได้เลยเนาะหรือใครถนัดกะทิสดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าอันนี้คือพอดีเป็น ต้อง <laughs> บอกว่าอันนี้เป็นกะทิที่พี่เน่ใช้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะก็เลยทำคลิปก็เลยเอาอันนี้ค่ะเอาอันที่เราชอบนะคะมาใช้นะคะแบบนั้นไม่ได้บอกอะไรนะเอาของที่ตัวเองใช้อยู่นั่นแหละอ่ะโอเควัตถุดิบของเราตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะมีน้ำกะทิมีน้ำเชื่อมนะคะมีเนื้อลอดช่องแล้วก็มีตัว น้ำกะทิของลอดช่องนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแก้ว16 ออนซ์กันก่อนเลยนะคะ สำหรับสูตร 16 ออนนะคะพี่เน่ก็จะเริ่มต้นน้ำกะทิเขย่าก่อนนะ แล้วเวลาใช้เสร็จแล้วแช่เย็นนะสำหรับสูตร 16 ออนนะคะพี่เน่ก็จะใส่น้ำกะทิค่ะลงมาที่ 3 ออนนะคะพี่เน่ก็บีบเลย 3 ออนนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ 3 ออนค่ะเราก็เทลงมาเลยนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะเราจะมาใส่น้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมธรรมดาเลยเนาะพี่เนใส่มาที่ 1 ออนนะคะให้ความหวานเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าสูตรนี้บอกแล้วนะคะเราจะไม่มีนมข้นหวานข้นจืดอะไรทั้งสิ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความหวานจากน้ำตาลเนี่ยค่ะมาช่วยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำกะทิที่มากับถุงลอดช่องอย่างเดียวไม่พอแน่แล้วก็ไม่หวานสู้น้ำแข็งไม่ได้แน่นะคะอันนี้1ออนนะคะเทใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะเราจะมีการเทน้ำเปล่าค่ะตามลงมา2ออนนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นน้ำกะทิอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวมันจะมันเกินไปเนาะเหมือนเราทำแกงอะค่ะใส่น้ำกะทิเยอะเกินก็ไม่อร่อยนะคะเลี่ยนนะคะมันเกินไป ทีนี้พอเวลาที่เราใช้น้ำกะทิค่ะคนให้ละลายนิดนึงนะคะแล้วพี่เน่จะแนะนำว่าให้เราอะค่ะหยอกเกลือลงไปนิดนึงเนาะถ้าเป็นเมนูนมไม่ต้องนะคะแต่ว่าเป็นเมนูกะทิก็นิดเดียวค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะเอาตัวน้ำกะทิที่มากับลอดช่องเขานะคะใส่ลงมาที่1ออนค่ะนี่นะคะ1ออนนี่นะคะใส่ลงไปเลย เอาหวานแค่นี้พอนะคะ แค่นี้ค่ะคนสีมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะนี่ค่ะเทใส่โถปั่น น้ำแข็ง1แก้วเต็มนะคะไม่ต้องพูนก็ได้ค่ะ โอ้ยกระเด็น <laughs> เสร็จแล้วนะคะเราก็ จัดการปั่นเลยค่ะด้วยเครื่องปั่น พลังแรงเอาต้น เรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็ก่อนที่เราจะเทตัวกะทิปั่นนะคะกะทิมะพร้าวปั่นนะคะเราก็ตักลอดช่องนะคะลงมาในแก้วก่อนก็ได้เนาะนี่นะคะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะแล้วเราก็เอาตัวกะทิมะพร้าวปั่นของเรานะคะมาเทใส่ได้เลยค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูแบบขอมาจริงเลยนะ <laughs> พี่เน่แบบหาแบบสั่งลอดช่องวัดเจดมานะคะสั่งแบบขนส่งมาส่งที่เขาใหญ่นะคะเพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะทำนี่คือพี่เน่ได้ลองทดลองชิมทดลองอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเวลาที่เราแบบ โกยน้ำแข็งเนี่ยค่ะพี่เน่แนะนำว่าให้เราเหลือขอบนะคะเหลือขอบตรงแก้วเนี้ยค่ะเอาไว้หน่อยเนาะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้มาตักลอดช่องโปะได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ลองดูนะคะลอดช่องของแต่ละคนนะคะก็คืออาจจะต้นทุนที่ไม่เท่ากันนะคะลองคำนวณจากลอดช่องที่เต็งซื้อได้เลยนะคะว่าต้นทุนแต่ละแก้วเท่าไหร่เอาแบบนี้เนาะโอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำสูตร 22 ออนให้นะคะสูตร 22 ออนค่ะพี่เน่จะใส่น้ำกะทินะคะเมื่อกี้สูตร 16 ออนเราใส่ไปที่3 ออนใช่ไหมพอเป็น 22 ออนเราจะใส่น้ำกะทิ 4 ออนนะคะจะได้แบบมันๆเนาะ พี่เน่ก็ใส่ไปเลย 4 ออนนะคะ 120 ml ค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมใส่ไป1 ออนครึ่งเนาะ จาก 16 มา 22 ทุกอย่างต้องเพิ่มขึ้นนะคะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบว่าเพิ่มรสหวานนะคะเพิ่มรสที่น้ำเชื่อมนะคะไม่ต้องไปเพิ่มรสที่ตัว น้ำกะทิของลอดช่องนะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมันไม่มันนะคะมันไม่มันแล้วมันก็จะไม่หวานหอมเนาะใช้เพิ่มรสความหวานนะคะเอาที่น้ำเชื่อมนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาใส่ตัวน้ำกะทินะคะเนี่ยค่ะใส่ไป1 ออนครึ่งเหมือนกันนะคะ นี่พอดีเลยนี่ นี่นะคะ1 ออนครึ่งพอดีเลยนะคะนี่ เราก็เทไปเลยค่ะ หอมอะกะทิก็หอมจริงนะ เสร็จแล้วนะคะก็เหมือนเดิมค่ะโรยเกลือลงไปนิดนึงนะคะเพิ่มความนัวชึบอุ้ยตายอาจจะเผลอเยอะไป <laughs> โอเค เสร็จแล้วเราก็จัดการใส่โถปั่นได้เลยค่ะ นี่นะคะง่ายไหมคะง่ายเนาะ แค่นี้ละค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะแล้วก็เทใส่ไปเลย แล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะเราก็มาจัดการเอาลอดช่องเนี่ยค่ะเทใส่ก้นแก้วเลยนะคะตักใส่เอาเท่าที่ปริมาณที่เราอยากจะใส่เลยเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาตัว กะทิมะพร้าวปั่นของเราเนี่ยค่ะจริงๆกะทิกับมะพร้าวมันก็คือเหมือนกัน <laughs> โอเค นะคะเอาตั้งชื่อกันเอาละกันเนาะแต่ว่านี่คือเราใช้เป็นกะทินะคะเราไม่ได้ใช้เป็นนมเนาะ เพราะนั้นคนที่แบบว่าไม่ทานนมคือทานได้นะคะสูตรนี้ค่ะ แล้วก็พี่เน่ว่าน่าจะมีความแบบคือความกะทิอ่ะมันก็จะมีความหอมแบบไทยๆมากกว่าแบบเราใช้นมเนาะอันนี้พี่เน่ใส่มาครึ่งแก้วเพราะว่าพี่เน่จะมีความแบบเอาลอดช่องนะคะของเราเนี่ยค่ะตักโปะมาอีกเนาะ เรียบร้อยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าลอดช่องวัดเจษนะคะคือราคาเขาจะสูงนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างเนี้ยพี่เน่ทำคลิปมา2คลิปเนี่ยค่ะถ้าบอกว่าพี่เน่ก็คือทำได้4แก้วนะคะ แต่มันก็จะเป็นแก้ว16 ออนซ์กับ22อะเนาะทีนี้พอเป็นลอดช่องของยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดูต้นทุนของตัวเองดูนะคะ ว่าจะตั้งราคาขายกันเท่าไหร่เนาะ โอเค นี่ก็ใส่ให้หมดเลย นี่ค่ะ ลอดช่องของเรานะคะลอดช่องกะทิมะพร้าวปั่นค่ะ16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์นะคะ โดยใช้ลอดช่องวัดเจษค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถึงเวลามาชิมกันนะคะ มาชิม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองชิมกันนะคะ ว่าพอพี่เน่ใช้เป็นน้ำกะทิเนี่ยค่ะ เราจะได้มาเป็นลอดช่องกะทิปั่นยังไงบ้างนะคะ ชิมกัน จะบอกว่า ความแตกต่างนะคะ ของ ขนมแบบคือพอมาเราใช้เป็นน้ำกะทิอะค่ะ มันจะให้อารมณ์ของความขนมไทยขนมไทยนะคะ คือความแบบลอดช่องลอดช่องอย่างนั้นเลยค่ะ มันก็จะคนอารมณ์กับ ตัวคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่เน่ใช้เป็นนมสดนะคะน้ำก็จะมีความรู้สึกมันดู modern ขึ้นมาหน่อยเนาะแต่อันนี้คือมีความแบบคือขนมไทยเลยว่างั้นคือแบบลอดช่องเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้คือหวานมันแบบคือได้แล้วนะถ้าหากว่าใครที่ชอบแบบหวานนี่คือสูตรนี้ได้เลย นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะแบบ เพิ่มรสหวานอย่าลืมนะคะ ก็คือเพิ่มรสเอาที่ตัว น้ำเชื่อมเนาะ โอเค มาดูแก้ว22 ออนซ์กันบ้างลอดช่องแบบแน่นมากแม่ คือมันก็จะมีอารมณ์ของกะทิอะค่ะกะทิอร่อยดีเนี่ยก็คืออันนี้แล้วแต่ว่าใครชอบยี่ห้ออะไรนะคะ แต่ว่านี้ของพี่เน่ก็คือเราใช้เป็นยี่ห้อนี้กันอยู่ประจำที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะพี่เน่ก็เลยเอาตัวอร่อยดีมาใช้นะคะ ก็ มันก็จะมีความหอมกะทิค่ะ แล้วก็มีความหวานนะคะ แล้วก็มีแบบเนื้อลอดช่องเข้าไปมีกลิ่นของน้ำกะทิลอดช่องนะคะ ก็อารมณ์เหมือนเรากินลอดช่องปั่นแหละว่างั้น โอเคเลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะพี่เล็กก็เลยมาแชร์ให้ค่ะสำหรับสูตรเมนูลอดช่องน้ำกะทิปั่นนะคะ16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์ค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานนมคือสูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะแล้วก็ไปปรับเพิ่มรสหวานเอานะคะ ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกพี่เน่กันด้วยนะคะ หรือว่าไปลองทำกันแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงมาบอกกันด้วยเนาะ ถ้าหากว่าอยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนหรือว่าเมนูยังไงค่ะ บอกกันเข้ามาค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับลอดช่องวัดเจษค่ะ มาทำเป็นลอดช่องปั่นนะคะ แบบสูตรน้ำกะทิปั่นค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ